สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีวันพฤหัสสุดหรรษานะคะ วันนี้วันที่ แปด เดือนพฤษภา สองพันยี่สิบห้า นะคะทุกคน อ่านะคะ สวัสดีชีวิตดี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 จากเพจเพจแม่มดนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เนาะเราก็จะมาวางแผนเทรดกันนะคะ แล้วก็ดูเทคนิคต่างๆเนาะในรูปแบบนะคะที่ Maemod Trader ใช้นั่นเองนะคะ โอ้นะคะ กราฟวันนี้นะคะ อ่าอยู่ที่นะคะ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะทุกคน อ่านะคะ กราฟทองคำวันนี้นะคะอ่าราคาเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เอ้ย สามพันสามร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็ลงไปทำโลแป๊บเดียวนะคะ ที่ราคา สามพันสามร้อยหกสิบสอง แล้วก็อ่าด้วยปัจจัยนะคะเออ เนาะข่าวสงครามนะคะ ปากีสถานเนาะเออกราฟนะคะ ลงไม่ได้เออจึงดีดขึ้นมาต่อนะคะที่ สามพันสี่ร้อยสิบสี่ แรงมากนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่า ปึ๊บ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 นะ สามพัน สี่พัน จุดนะคะทุกคนนะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ก็ปึ๊บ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 ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ หรือว่าจะพูดทางเทคนิคนะคะ ก็คือน้องไปเจอแนวรับสำคัญที่ หกสิบ นะ ประมาณ หกสิบ นะคะ หลุด หกสิบ ไม่ได้ก็เลยดีดขึ้นมาต่อแล้วไปเจอแนวต้านสำคัญเนาะที่ สามพันสี่ร้อยสิบห้า สิบสี่ ประมาณเนี้ยนะคะ เออช่วงนี้ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ เพราะว่าจุดนี้เคยเป็นจุด supply เก่านะคะ ตอนที่เขาขึ้นมาครั้งที่แล้วนั่นเองนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ มุมมองหน้าเทรดของ Maemod Trader เป็นไงเอ่ยนะคะ อ่านะคะ ถ้าเราเทรดนะคะ เออ สายเดี่ยวเนาะวันนี้เราก็จะรอนะคะ น้องดีดขึ้นไปนะคะ เออไปเจอแนวต้านสำคัญสำคัญแล้วก็เราค่อยจะ sell ลงมานะคะ เพราะอะไรเอ่ยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราดูจากแท่งเทียนเนาะ Time Frame เอ็ม สิบห้า ต่างๆ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ แดงลงมายาวเลยนะคะทุกคนเนาะ แดงลงมายาวเลยนะคะ มีแรงขายมายาว แล้วก็อ่านะคะ แท่งเทียน เอ็ม สามสิบ อ่า เอช หนึ่ง ก็แดงแป๊ดเลยนะคะ อ่า เอช สี่ นะคะ อ่า เอช สี่ ก็ปิดด้วยแท่งแดงนะคะ แล้ววันนี้เนาะ ในตารางข่าว Forex Factory ของเรานะคะทุกคน อ่า ในตารางข่าว Factory ของเรานะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรสำคัญนะคะ นอกจากข่าวการขอสวัสดิการทางสังคมนะคะของคนตกงานนั่นเอง <coughs> แล้วส่วนข่าวอื่นๆนะคะ บี บี ซี แวะไปดูไหม ปากีสถานนะคะ อ่า เอ๊บนะคะ อ่า เป็นข่าวสงครามนะคะ อ่า แล้วไปต่อนะคะ ไปดู อ่า กราฟใหญ่บ้างนะคะทุกคน ดูอย่างอื่นด้วยนะคะ หุ้นนะคะดาหุ้นเนาะ NASDAQ พุ่งขึ้นนะคะทุกคนเนาะ เมื่อวานนี้ไปที่ อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่าๆ วันนี้มีแรงดีดขึ้นเนาะ ถ้าหุ้นขึ้นก็แสดงว่านะคะ อ่า ทองคำอาจจะร่วง เออ นะ ส่วนอื่นๆนะคะ จี ยู นะคะ จี จู จี ยู จี ยู เงินปอนด์นะคะ เออ ก็อยู่ประมาณช่วงไซด์เวย์นะคะทุกคน ส่วน อี ยู ก็ประมาณไซด์เวย์เนาะ ข่าวสำคัญก็จบไปแล้วเมื่อคืนนะคะ ก็คือ อ่า ข่าวการเรียกว่านะคะ อ่า ประกาศดอกเมื่อคืนนะคะ เออ ประกาศดอกของเมื่อคืน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนเนาะ อ่า เมื่อคืนนะคะ ปรากฏว่าเฟดคงดอกนะคะทุกคน อ่า แล้วก็ อ่า การเขาเรียกว่าการอภิปรายของคุณลุงพาเวลก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดมากมายนะคะ เอ้ย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ แผนเทรดวันนี้เราจะเน้นหน้าเซลล์นะคะ เออ รอน้องขึ้นไป อ่า ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน เออ ไปที่ เอ็ม หนึ่ง นะคะ อ่ะ อ่า ดีดลงไป เจ็ดสิบสอง นะคะ ขึ้นมาแป๊บเดียว เจ็ดพัน จุด อ่า ถ้าดู time frame เอ็ม หนึ่ง นะคะทุกคน ส่วน เอ็ม สิบห้า บ้างเราเป็น day trade นะ อ่าเส้น MACD มาตัดแค่ อิดเดียวนะคะทุกคนก็ดีดขึ้นมา อืม ก็ตามแผนนะคะทุกคนเนาะย่อย่อแล้วก็ น้องขึ้นไปเจอแนว แนวต้านเนาะขึ้นไม่ได้เราก็ค่อย sell ลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคน